สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเช่นเคยกับนายเจรศักดิ์หรือว่าในช่องเจจีสัปเหร่อ Channel นะตอนนี้ เราก็ มาดูในการ จัดงานกฐินนะครับ ของวัดคู้ธรรมสถิตวรารามนั่นเองนะครับ ในช่วงนี้ก็เป็นเบื้องหลังนะครับ ทีมงานแอดพาวเวอร์ ที่ได้มาจัดดอกไม้และจัดสถานที่ให้กับ ทางวัดนั่นเองนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราพาไปดู รายละเอียดต่างๆนะครับ กับการจัดดอกไม้หรือจัดสถานที่ในวันนี้นั่นเองไปครับไปดูกันครับ อันนี้ก็เป็น เบื้องหลังครับของทีมงานแอดพาวเวอร์นั่นเอง จากภาพที่เห็นนี้ก็รู้สึกกระสัมภลกเยอะนะครับ มีที่บ้านหรือว่ามีที่ร้านเท่าไหร่ ขนมาหมดนั่นเองเนาะ ครับเดี๋ยวเราไปเดินดูกันเรื่อยๆ นี่ก็ อีกหนึ่งทีมงานครับนี่กำลังจัดหรือว่านั่นผ้าอยู่นะ
มึงอะ ช่องไหน ช่องสองค่ะ ตาเป็นลูกภาพเอง ดูนักอื่นเลย
อย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์อย่างช่องเจจีสัปเหร่อ Channel ด้วยนั่นเองครับ
มาแล้ว
ต่อก่อนนะ
รีพันตัวยาวๆอ่ะ
ครับเดี๋ยวเรามาดู หลังจากที่ทางทีมงานได้จัดเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ
ตัวอะไร
ลงบัญชีนะ
นะ ลงบัญชีแล้วนะ
250,000นะ
เอาเปล่าชุดเนี้ยถาก ตรงนี้เอาไหม แต่จะอิ่มแล้วแต่
เอาที่นี้เลย
เอาสิ ถ้าเดี๋ยวยืนตัดเค้กเลย
ไม่ให้เตรียมตรงเตรียมตัวเลย
จะตัดเค้กตรงนี้เลยนะ
มีกล้องอยู่
แอบถ่ายตลอด ต้องแอบเข้า ต้องเข้า
ครับเราก็วาร์ป มาตอนที่ ได้จัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นผลงานจากทีมงาน and Flower นั่นเองนะครับ มีงานมีการข้างใดครับ ติดต่อสอบถามได้ กับ and Flower นะครับ บริการ จัดดอกไม้ ในงานพิธีต่างๆนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ ติดต่อสอบถามไว้ทาง ใต้ด้านคลิปนั่นเองนะครับ อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกด Subscribe อย่างช่อง เจ จี สัปเหร่อ Channel ด้วยนั่นเองครับ ในวันพรุ่งนี้ครับซึ่งเป็นงาน ทอดกฐินและผ้าป่าสามัคคีของทางวัด คู้ธรรมสถิตวรารามแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวไว้ชมต่อในวันพรุ่งนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยกับนายเจศักดิ์หรือว่าเจจีนะครับทางช่องเจจีสัปเหร่อ Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้มาในงานทอดกฐินสามัคคีของวัดคู้ธรรมสถิตวรารามนะครับ ในช่วงนี้นะครับทางคณะเจ้าภาพหรือว่าทาง คณะกฐินก็ได้ไปแห่รอบพระอุโบสถนะครับ ว่าเป็นจำนวน3รอบ เดี๋ยวขึ้นมายังไงนะครับ เราจะไปชมในช่วงการถัดไปครับ เดี๋ยวไปรอชมช่วงถัดไปครับ ครับนี่ก็เป็นภาพบางส่วนนะครับ ระหว่างรอ นะครับ ที่ทางคณะเจ้าภาพ ได้ไปแห่องค์กฐินอยู่ทางด้านล่างรอบพระอุโบสถนั่นเองครับ อันนี้ข้างบนก็จะว่างๆหน่อยสักเล็กน้อย เดี๋ยวรอสักครู่ครับ ครับในช่วงนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ ท่านพระครูสิริ สมุทรคุณนะครับ ท่านเจ้าวาด ก็ได้ลงมาสู่ศาลา พิธีหรือว่าในประพิธีเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด็ดนะครับ ก็รอทางด้านขบวน ของ องค์กฐินนะครับ ที่ไปแห่ รอบพระอุโบสถนั้นกำลังจะเดินทางขึ้นมานั่นเองนะครับ ขณะนี้ก็ ขบวนนะครับ ได้ทยอยขึ้นมาแล้วนั่นเองครับ นี่ก็เป็นคณะที่หนึ่งนะครับคณะประธาน กฐินประธานนั่นเอง เดี๋ยว กับเรียนเชิญคุณณรงค์กำเนิดทน ทางหน้าพระพุทธสักครู่ครับ กับแล้วก็เรียนเชิญนะครับ ตัวแทนของคณะที่หนึ่งคณะของคุณพ่อฉลองกำเนิดโทนนะครับจุดธูปเทียนทางด้านหน้าองค์กฐินครับ นี่เป็นสมคิด
ใช่ใช่สอง
แล้วก็นี่
ใช่ใช่ใช่ขนาดนั้น
แล้วก็เนี่ย
ก็ไปแม่นิ่ง
ครับอันดับต่อไปครับคณะที่สองนะครับคณะของคุณสมคิดเนตรสุริวงศ์ครับ จุดธูปเทียน ที่หน้าองค์กฐินครับ ครับในช่วงนี้นะครับทางท่านประธานนะครับแต่ละคณะนั้นได้จุดธูปเทียน ที่ องค์กฐินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันดับต่อไปเรียนเชิญทุกท่าน ตั้งนะโมพร้อมๆกันนะครับเพื่อกล่าวคำถวาย องค์กฐินนั่นเองนะครับเพราะว่าในช่วงเมื่อเพลนั้นเราได้ไหว้พระบูชาพระและก็รัตนาศีลไปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมังมะยังพันเต สะปะริวารัง กะฐินะ จีวรทุสัง สังคัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต สังโฆ อิมัง สะปะริวารัง กะฐินะ จีวรทุสัง ปฏิคหาตุ ปฏิคเหตวาจา อิมินา ทุเสนะ กะฐินัง อัฏฐรตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานายะจา ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าจีวรและกฐิน พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ผ้าจีวรและกฐิน พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ จากข้าพระเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลและนานเทอญ
กับทั้งพระอานิสงส์บริวารทั้งปวงนี้ เป็นของคุณพ่อฉลองคุณแม่สง่า กำเนิดพลอย พร้อมบุตรธิดาคือสัพพยา และคณะญาติ และ คุณสมคิดเนสีวงศ์และครอบครัว คุณธนานันท์สอนเดชและคณะญาติ คุณแม่มิ่งแสงภู ครอบครัวคุณโต ครอบครัวลำดวน และคณะศิษย์หลวงปู่โตพ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดวัดคู และเหล่าพุทธศาสนิกชน ผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะในอาวาสนี้ ก็แล ผ้ากฐินทานนี้ เป็นของบริสุทธิ์ ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวง ยอมอนุญาต ให้แก่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง เพื่อจะกระทำซึ่งกฐินภารกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอรรถกถาจารย์ ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบาย สังวนาไว้ว่า ภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุตติคุณ มีสติปัญญาสามารถรู้ธรรมแปดประการโดยปกติแล้ว ภิกษุรูปนั้นจึงสมควรเพื่อจะกระทำกฐินภารกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้ พระสงฆ์ทั้งปวง จะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด
เห็นสมควร แก่พระครูสิริสมุทรคุณ เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถ เพื่อกระทำกฐินภารกิจให้ถูกต้อง ตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุ รูปใด เห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์
ในช่วงนี้ก็เป็นคณะที่หนึ่ง นะครับที่ ได้ มาถวาย ผ้าพระกฐินสามัคคีประจำปีของทางวัดคู้ธรรมสถิตวรารามนั่นเองครับ ในคณะที่หนึ่งนะครับ ครับเรียนเชิญเลยครับคณะที่สอง คณะของคุณสมคิดใช่ไหม ครับคณะที่สองครับคณะของคุณสมคิดเนตรสุริวงศ์ครับ เข้ามาด้านหน้าเอาไตถวายก่อนครับ กับไตแล้วก็บาทครับ แล้วก็ตาลปัตร ตามด้วยอัฐบริขารต่างๆครับ ครับอันดับต่อไปนะครับเรียนเชิญคณะที่สามคณะของคุณธนานันท์ สอนเดชครับ รัดเอาอาถานี่ออกก่อนรัด <laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆครับค่อยๆค่อยๆยืนขึ้นยืนขึ้นพี่พศยืนขึ้น ต่อไปคณะของคุณแม่มิ่ง แซ่ครูครับ คุณอุดมด้วยคณะคุณอุดมด้วยนะครับทั้งสองคณะคู่กันเลยนะครับมาพร้อมกันเลยครับ คุณแม่มิ่งแซ่ครูครอบครัวคุณอุดมครอบครัวลำดวน โยมเล็กมาก่อนโยมเล็กมาก่อนสักครู่สักครู่ คุณแม่มิ่งมาผ้าไตร เอา ไว้ข้างนอกก่อนก็ได้เดี๋ยวขัดขากล้อง <laughs> ต่อจากนี้เลย
เรามีคนนับ
เดี๋ยวเรานับไปเลยนั่นแหละ ก็เดี๋ยวมาถวายเดี๋ยวจะเรียกมาเลย ครับ เดี๋ยวต่อด้วยศิษย์ปู่โตครับ ครับแล้วก็ ของคุณแอนแล้วก็คุณปู นะครับลูกพระเดือนนั่นเองนะครับอีกหนึ่งคณะ เรียนเชิญคุณโยมเลยครับมาเข้ามาเลยครับผม คุณแอนคุณปูครับลูกพระเดือนมา พร้อมเพื่อนๆ เอาผ้าไตรออกมาก่อนจากนี้ก่อน เสร็จเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ก็รอญาติโยมแล้วนะทางเจ้าภาพองค์พระกฐิน กับในช่วงนี้ทางคณะ เจ้าภาพองค์พระกฐินก็ได้กำลังนับปัจจุปัจจัย นั่นเองนะครับ ครับตอนนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ได้แจก วัตถุมงคลนะครับให้กับญาติโยมที่มาร่วมบุญในการทอดกฐินสามัคคีประจำปีของทางวัดนั่นเองครับ ครับนี่ก็อีกหนึ่งคณะซึ่งเป็นคณะของศิษย์ปู่โต ก็ได้นับเสร็จไปที่ เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ อย่าลืมครับเข้ามาชม ฝากกดไลค์กดแชร์อย่างช่องเจ๊จี สัปเหร่อ Channel ด้วยนั่นเองนะครับ กับสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอบพระคุณอย่างท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้าติดตามรับชมในช่องของเจ๊จีสัปเหร่อ Channel นั่นเองนะครับขอบคุณอย่างสูงนะครับอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่างช่องเจ๊จีสัปเหร่อ Channel นะครับแล้วฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนั่นเองนะครับ ในคลิปหน้าเราจะพาไปชมหรือว่าไปเที่ยวที่ไหนหรือว่าจะทำงานอะไรนะครับเดี๋ยวคอยติดตามในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ครับคุณผู้ชม อันนี้เป็นสภาพตอนเสร็จงานแล้ว หลังจากเสร็จงานกฐิน เนาะ เรียบร้อย หมด แต่ละคนนั่งหมดสภาพกันหมดแล้วครับ ส่งพระคลักเหมือนเดิมครับ ดอกไม้ตอนแรกจัดไปสวยๆตอนนี้เหลือแต่ฉาก โอเคแค่นี้ก่อนครับ